สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พุทธรักษานะครับพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณหมอ ทิติกรพุทธรักษาวันนี้อยู่กับคุณหมอแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ผมโปรดธนภัทรมัธยมจันทร์เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้ข้อมูลดีๆที่จะนำเสนอก็คือว่า ข้อคิด และเทคนิคในการพิจารณา พระเครื่อง ตามแนวทางของพิพิธภัณฑ์พุทธรักษานั่นเองนะครับก็อยากจะเรียนให้คุณหมออธิบายให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงหลักการในในการพิจารณาต่างๆนะครับเทคนิคต่างๆเชิญเลยครับ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านพิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ได้ได้มา ช่วย เสนอแนะให้ผมได้ช่วยเสนอแนะในข้อคิดและเทคนิคต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการเข้ามาศึกษาพระเครื่อง ซึ่งเทคนิคข้อคิดต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับก่อนอื่นเนี่ย ขอให้ท่านทุกท่านเนี่ยลองตรวจสอบนะฮะตัวท่านเองนะฮะว่าท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะฮะของคนที่จะเข้ามาศึกษาพระเครื่องนะครับ โดยปกติแล้วคนที่เข้ามาศึกษาพระเครื่อง จะมีจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยได้สี่กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มที่ สะสมนะฮะ ไว้เพื่อเป็นการระลึกถึง
ครับ
นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำความดี
ครับ
นะฮะอันนี้คือกลุ่มหนึ่งนะโดยไม่ได้คิดถึงเรื่องการค้าการพาณิชย์อะไรต่างๆนะแต่แต่สะสมไว้เพื่อให้ระลึกถึง
ครับ ครับ
นะคุณความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะฮะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ระลึกสะสมไว้เพื่อต้องการพระเดชพระคุณ
ครับ ครับ
ก็คือกลุ่มนี้หมายถึงว่าต้องการให้ท่านช่วยปกปักรักษาป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดกับตัวเองนะฮะ
ครับ
กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่เข้ามาสะสมเพื่อหาความรู้เพื่อศึกษาทางด้านศิลปะ
ครับ
ทางโบราณคดีทางด้านพุทธศิลป์
ครับ
นะฮะกลุ่มนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องวิชาการต่างๆนะ
ครับ
กลุ่มสุดท้ายที่เป็นกลุ่มของคนส่วนใหญ่นะฮะที่เข้ามาศึกษา
ครับ
พระเครื่องในบ้านเราก็คือกลุ่มที่เข้ามาศึกษาสะสมเพื่อการค้าพาณิชย์นะฮะบางท่าน
ครับ
เคยมีผมได้ยินคำพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่า
ครับ
สะสมยังไงก็ได้ตามที่ตัวเองชอบ นะเอาที่ตัวเองชอบถูกใจก็สะสมไปนะ
อืม ครับ
แต่กลุ่มคนพวกนี้ในในจิตใจลึกๆแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการ ที่สามารถสะสมแล้วไหนๆก็สามารถเอาไปให้ให้เช่าบูชาได้นะแต่ก็ไม่ได้พูดออกมา
ครับ หรืออาจจะแลกเปลี่ยนอ่าได้
ตรงๆนะ ใช่นะฮะฮะ
ฮะ
ซึ่งกลุ่มซึ่งถ้าเราอยู่ในกลุ่มหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ใช่ไหมฮะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ ต้องเสียปัจจัยเงินทองมากมาย
ครับ
นะเพื่อเข้าไปเช่าหาบูชามานะแต่ในกลุ่มที่มีปัญหาในทุกวันนี้คือในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่สี่
ครับ ครับ
นะฮะถามว่าแล้วอย่างนั้นเราเราเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง สอง สามเราก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก
ครับ
นะฮะแต่ก็นิดนึงนะฮะในในข้อที่สองคือพวกพวกที่ต้องการระลึกถึงพระเดชและพระคุณถ้าท่านเชื่อมั่นในในพระเดชพระคุณของพระเครื่องชนิดนั้นเนี่ยแต่ถ้าลองคิดดูถ้าท่านได้ของที่ไม่ไม่จริงมาเนี่ยนะมันมันจะความเชื่อท่านจะท่านจะเสียความรู้สึกไหม
อืม
นะฮะ
ท่านจะสัมผัสได้ไหมด้วยถึงถึงถึงพุทธคุณ
ใช่ฮะอ่า ครับผม
นะครับ
ดังนั้นในวันนี้นะฮะผมจะมาเสนอข้อคิดและเทคนิค
ครับ
นะฮะที่เป็นประโยชน์นะในการในการศึกษาพระเครื่องนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะเมื่อท่านเข้ามาเนี่ยศึกษาครั้งแรกเนี่ยท่านต้องหาความรู้เบื้องต้นอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยประวัติอายุต่างๆของพระเครื่องที่สร้างเนี่ยท่านท่านควรจะทราบ
อืม ครับ
ว่าข้อมูลสร้างเมื่อไหร่
ครับ
นะฮะสร้างแบบไหนเอาเอาเอาพอเป็นพื้นฐาน
อืม ครับ
ก่อนก่อนที่ท่านจะมาพิจารณาองค์พระจริงๆเนี่ยหาหาข้อมูลตรงนี้สักนิดนึง
ครับ
นะฮะก่อนนะฮะเพื่อเพื่อมาประกอบในการพิจารณาพระเครื่องแต่ละชนิดนะฮะอย่างที่เคยบอกก็คือเอ่อท่านอย่าเชื่อในตัวบุคคล
ครับ ครับ
นะฮะที่มอบพระเครื่องให้ท่านไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะฮะอย่านำมาเป็นข้อพิจารณาว่าแท้หรือไม่แท้ของพระเครื่องชนิดนั้นๆแค่รับรู้ว่าได้รับมาจากใครแต่อย่านำมาเป็นข้อพิจารณานะฮะเพราะจะทำให้ท่านเกิด
ครับ
bias คือมีการคิดเข้าข้าง
ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้อันนี้ขอข้อแรกนะฮะ
ครับ
ข้อที่สองก็คือที่เคยบอกไปก็คืออย่านำราคาของนะนำราคาของพระเครื่องชนิดนั้นๆมาเป็นตัวชี้บ่งชี้
อืม
ในความแท้ความปลอม
ครับ
นะฮะ
ครับ
ท่านต้องพิจารณาที่องค์พระอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
อืม
แล้วพิจารณาให้ลึกให้ครบในองค์ประกอบสามประการ
ครับ
คือรายละเอียดพิมพ์นะและวิธีการสร้าง
ครับ
อายุ
ครับ
นะของพระเครื่องชนิดนั้นๆแล้วก็วัสดุและมวลสารที่นำมาใช้ต้องครบนะผมเน้นนะฮะต้องครบถ้วนทั้งสามข้อ
ครับ ครับ
ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะฮะต้องทบทั้งสามข้อนะครับ
ครับ
ข้อต่อไปเทคนิคก็คือคือเอ่อบางท่านเนี่ยศึกษามาเป็นเวลานานนะชื่อมีความเชื่อมั่นสูงในตัวเองว่าตัวเองมีความชำนาญมีความรอบรู้
ครับ อืม
นะตรงเนี้ยเมื่อใครมาทักใครมาพูดอะไรก็จะไม่เชื่อนะเรียกว่ารู้ว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแต่ท่านอย่าลืมครับความรู้ในวงการพระเครื่องเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ อืม
นะฮะพิมพ์การสร้างบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะ
ครับ
ท่านจะไปพิมพ์ในสามองค์ประกอบเนี่ยสิ่งที่ยืดหยุ่นได้ นะฮะได้มากที่สุดคือเรื่องพิมพ์
ครับ
นะฮะเพราะในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่ไม่เคยเห็นพิมพ์ครบทุกทั้งหมดที่เราศึกษาเพราะฉะนั้นเมื่อท่านไม่เห็นพิมพ์ที่แตกต่างไปจากที่ท่านมีเนี่ยอย่าเพิ่งสรุป
ครับ อืม
ว่าว่าไม่มีว่าไม่ใช่
อืม
นะฮะหนึ่งถ้าอายุของพระได้ นะครับอายุได้นะครับ การสร้างถูกต้อง
ครับ
นะฮะวัสดุมวลสารถูกต้อง
ครับ
แต่พิมพ์เท่านั้นที่ไม่ใช่เพราะฉะนั้น ก็มีความมีแนวโน้มว่าจะใช่
ครับ
ไว้ก่อนนะในเมื่ออายุได้
ครับ ครับ
นะฮะหลักการสร้างก็ใช่
ครับ
วัสดุมวลสารก็ใช่เพราะฉะนั้นพิมพ์เป็นเรื่องที่ยืดหยุ่นได้
ครับ ครับ
นะในในในสามข้อนี้นะฮะเพราะฉะนั้นบางบางคนที่ที่ ได้รับการ บอกมาจากผู้รู้ต่างๆว่าผิดพิมพ์
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะท่านอย่าอย่าเพิ่งตกใจ
ครับ
นะครับท่านลองดูว่าอายุ พระของท่านเนี่ยได้ไหม
อืม
นะฮะเมื่อหามวลสารได้ไหมหลักการสร้างได้ไหมถ้าใช่ก็มีแนวโน้ม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะนั้นอย่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ นั้น พวกที่มั่นใจในตัวเองเนี่ย นะเราเรียกว่าแม่นแม่นเท็จนี่คือคำของท่านเตรียมบวายที่เขียนไว้ในตำรา
อืม ครับ
แม่นเท็จก็คือแม่นแต่เท็จเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
อืม
ว่าพระว่าตัวเองเนี่ยมีความรอบรู้ว่าดูอันนี้ต้องต้องระวังนิดนึงนะฮะยังไงก็ต้องใช้ความ ละเอียดรอบคอบพิจารณาให้ครบทั้งสามองค์ประกอบ
ครับ
ก่อนค่อยสรุปนะครับ
ไม่ต้องใจเย็นๆหน่อย
นะฮะนะฮะ <laughs> ข้อต่อไปคือเอ่อเวลาที่เราดูพระเครื่องชนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้ออันดับแรกเลยขอให้ท่านพิจารณาด้วยตาเปล่า
ครับ
นะฮะก่อน นะตาเปล่าให้ให้คุ้นชินก่อนด้วยตาเปล่านะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะนำกล้อง ขยายมาส่องนะฮะและกล้องที่ใช้เนี่ยก็ใช้แค่ขนาด
ครับ
ห้าถึงสิบ ก็เพียงพอแล้ว
ครับ
นะฮะ การพิจารณาด้วยตาเปล่าก่อนนะฮะแล้วค่อยมาพิจารณาด้วยกล้องเนี่ยจะทำให้เกิดข้อแตกต่างนะฮะในการประสาทเราจะเกิดข้อแตกต่างในการจะเกิดการเรียนรู้การพิจารณาว่า ในรายละเอียดพิมพ์ได้ได้ดีกว่าได้ดีขึ้นว่านำมาเปรียบเทียบกันนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เวลาที่เราดู พระเครื่องนะฮะ อย่าดูในที่ แสงสว่างไม่เพียงพอ
อืม
นะฮะอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าในรายละเอียดต่างๆบางจุดเนี่ยเส้นสายต่างๆพื้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเบลอเราจะเราจะได้ความละเอียดรอบคอบเนี่ยไม่ไม่ครบ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญเลยอย่าต้องแสงสว่างต้องเพียงพอ
ครับ
นะฮะ
ครับ
และจุดคืออย่าดูพระเวลากลางคืนถ้าเป็นไปได้นะฮะหรือถ้าถ้าถ้าดูกลางคืนก็ต้องมี
อืม อืม มีไฟ
จุดกำเนิดของแสงที่เพียงพอนะฮะ
ครับ
หลอดความสว่างต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
และจุดจุดของแสงจุดกำเนิดแสงเนี่ยนะฮะจุดของไฟที่มาในการดูเนี่ยให้อยู่ที่ตำแหน่ง สิบนาฬิกาหรือว่าสองนาฬิกา
ครับ
กับที่เราดูนะฮะเพื่ออะไรเพื่อมุมที่แสงมาตกกระทบเนี่ยกับจอจาก สายตาที่เรามองเนี่ยมันจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะฮะอย่าดูให้จุดกำเนิดแสงอยู่ที่
อืม
สิบสองนาฬิกานะฮะจะเกิดแสงเนี่ยจะเข้ามาในจอประสาทตาแล้วมากถ้าใช้ถ้าถ้าดูเป็นนานๆเนี่ยจอประสาทตาจะเสื่อม และความคมชัดก็จะไม่แสงมันจะจะเยอะไป
ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบองศานะคุณหมอ
นะฮะ ครับครับ
แสงที่คุณหมอ
ประมาณอ่าประมาณที่สิบนาฬิกาหรือว่าสองนาฬิกานะฮะมุมใดมุมหนึ่งอย่าดูที่ให้แสงที่อยู่ที่สิบสองนาฬิกานะฮะ
ครับ ครับ
นะแล้วก็ ข้อพิจารณาอื่นเช่น อย่าดู พระเครื่องต่างๆด้วยความเร่งรีบคือบางบางคนนะฮะเห็นในในสื่อออนไลน์มีการประมูลหรือว่า
อืม
มีคนเข้ามาดูเยอะๆนะฮะ กลัวคนอื่นจะเช่าไปก่อนงั้นรีบเช่าไปก่อนอันเนี้ยนะฮะท่านจะพลาดได้นะ
อืม อืม
ยังไงก็แล้วแต่ต้องพิจารณาให้ครบองค์ประกอบทั้งสามอย่างก่อนแล้วค่อยสรุปนะฮะ
ครับ
ต้องต้องเข้าใจไว้นิดนึงนะฮะพระแท้นะฮะนะฮะหรือว่าจะเป็นพระ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะเป็นของใครเนี่ยนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะยังไงก็ต้องเป็นเป็นของท่านอย่างว่าอย่างข้ามนะฮะแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย
อืม อ่า ก็คือไม่ใช่
นะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นท่านต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะฮะ
แล้วก็ต้องดูองค์จริงด้วยนอกจากที่จะดูจากในรูปใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับครับผม ครับผมนะฮะ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือ อย่าศึกษาพระด้วยความโลภ นะอย่าเห็นว่า
อืม
ของดีราคาถูกนะรีบเช่าไว้ก่อนแล้วค่อยมาดูทีหลัง
อืม อืม
นะอย่าลืมนะครับพระราคาร้อยสองร้อย แต่ร้อยองค์พันองค์มันก็หลักแสนนะฮะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ท่านต้องศึกษาอย่างรอบคอบก่อนนะฮะไม่ว่าพระราคาถูก แล้วรีบเช่าเนี่ยก็จะเสียมาก เสียน้อยเสียมากนะครับ
ฮะ
ข้อต่อไปก็คือ อย่าศึกษาพระเครื่องด้วยหู
อืม
หมายถึงอย่าเชื่อในตำนานในเรื่องเล่า
ครับ
ในเรื่องอิทธิฤทธิ์อภินิหารต่างๆการขุดพบที่นั่นที่นี่นะฮะงั้นท่านดูที่องค์พระอย่างเดียว
ครับ
นะฮะอย่า ศึกษาพระด้วยด้วยปัญญานะฮะอย่าศึกษาพระด้วยด้วยหูด้วยความเชื่อนะครับ อันดับต่อไปก็คือเวลาท่าน ใช้กล้องขยายส่องส่องดู พระเครื่องนะฮะ อย่าศึกษา อย่าใช้สายตาเนี่ยนานเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อืม
นะให้พักสายตาหยุดพักก่อนนะฮะเพื่อเป็นการถนอมประสาทตาของท่านไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะ ส่วนสำคัญที่สุดในการศึกษาพระเครื่องเนี่ยนะฮะคืออะไรรู้ไหมฮะคือตา
อ่า
ถ้าท่าน ประสาทตาท่านไม่ทำงานตาท่านไม่ดี ท่านไม่สามารถจะศึกษาพระเครื่องได้
ครับ
นะ
ครับ
เพราะท่านไม่สามารถจะนะ
ในระยะยาว ฮะ
ท่านไม่สามารถจะใช้ความละเอียด
อืม
รอบคอบจากการมอง ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นสายตาคือส่วนที่สำคัญที่สุดประสาทตาสำคัญที่สุดในการศึกษาพระเครื่องเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้จักถนอมสายตาอย่าดู
ครับ
พระในที่แสงจ้ามาก
อืม
อย่าดูพระนานเกินใช้ตาทั้งสองข้างฝึกให้ให้คุ้นชินนะฮะฝึกให้ใช้ตาทั้งสองข้างอย่าใช้ตาข้างเดียว
อืมครับ
นะครับ แล้วก็อย่าดูนานๆมีการพักสายตาเป็นระยะ
อืม
นะครับ นะอันนี้เทคนิคต่างๆเหล่านี้นะฮะถึงแม้มันมันจะปีกปีกย่อยแต่ก็เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
นะในของผู้ที่ต้องการเข้ามาศึกษาจริงๆนะท่านต้องเตรียมนอกจากเตรียมใจนะฮะสำคัญก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านต้องเตรียมใจคือท่านจะเข้ามาศึกษาพระเครื่องเนี่ย ท่านต้อง มีความตั้งใจจริง
อืม
นะฮะมีความมั่นใจมีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาศึกษานะฮะเมื่อท่านตั้งใจจริงแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อมด้วยประสาทตาต้องรู้จักการถนอมสายตาประสาทตาไว้เพื่อใช้ได้ในระยะยาวนะฮะเทคนิคต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ อืม
มันจะมีประโยชน์ในในระยะยาวนะที่ผมที่ผมนำมาบอก
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
ที่อีกอยากจะฝากไว้ อีกข้อหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่ผู้ติดตามพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษาเนี่ยนะฮะคือ
ครับ
เราเป็นคนไทยนะฮะได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
นะครับ ดังนั้น ศาสนาเนี่ยที่อยู่มาจนถึงทุกวันเนี่ยนะฮะ อยู่ได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักอยู่ห้าประการ
ครับ
นะฮะอันดับที่หนึ่งคือศาสดา
ครับ
นะผู้ผู้ก่อตั้ง ศาสนานั้นๆไม่ว่าศาสนาต้องมีศาสดา
ครับ
นะฮะ สองก็คือพระธรรมคำสอนนะไม่ว่าศาสนาไหนก็ต้องมีคำสอนของศาสดาที่ที่นำมาเผยแพร่นะฮะอันดับสามคือสาวก
ครับ ครับ
ในของของศาสนาพุทธก็คือพระสงฆ์
ครับ
นะฮะ คือเป็นผู้นำคำสอนขององค์ศาสดามาเผยแพร่ต่อไปนะครับข้อต่ออันดับที่สี่ก็คือปูชนียวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารเจดีย์
อืม ครับ
นะฮะ พระเครื่อง
อืมรวมรวมอยู่ในนั้นด้วย
นะพระเครื่องพระบูชาก็รวมอยู่ในนั้นด้วยไม่ว่า
ครับ
เล็กขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ล้วนแต่
ครับ
ในในองค์ประกอบข้อที่สี่ของของศาสนานั้น สำหรับเราทั้งหลายท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่ในข้อที่ห้าก็คือผู้ที่คอยทนุบำรุงและคอยสืบสืบทอด
อืม ครับ
ทนุบำรุงศาสนาไม่ว่าจะเป็น อนุรักษ์ พระพุทธรูปพระบูชาโบสถ์วิหารเราช่วยกันอนุรักษ์หรือแม้แต่พระเครื่อง
ครับ
นะฮะงั้นที่เราศึกษากันอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับเราเป็นหนึ่งในองค์ประกอบ
ครับ
ของศาสนาพุทธนะคือเราช่วยกันทนุบำรุง
ครับ
นะพระเครื่องพระบูชาหรือแม้แต่ ทำบุญกับพระสงฆ์
ครับ
ต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอฝากนะฮะว่า เราเกิดมาทั้งทีนะฮะเป็นคนไทย พบพระพุทธศาสนาแล้วนะฮะ การสะสม สิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดี
ครับ
นะฮะเราเราเราถือว่าเป็นสิ่งดีเพราะฉะนั้นแต่ผมขอฝากว่าเราอย่า มุ่งมั่นแล้วก็หรือว่า ลุ่มหลง นะฮะในอิทธิฤทธิ์ นะหรือว่า มูลค่า
อืม
ของพระ จนเกินไป
ครับ
นะฮะเราควรจะมุ่งเน้นในเรื่องของ ทาน นะเราควรรู้จักการให้ทานการรักษาศีล
ครับ ครับ
นะฮะการบำเพ็ญเพียรภาวนาต่างๆ
ครับ
เพื่อจะละกิเลสต่างๆมากกว่า
ครับ
นะฮะ สิ่งที่เราสะสมอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสูงเป็นของสูงเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตนะฮะ
ครับ
ก็ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับวันนี้ คลิปนี้ได้ ทั้งความรู้นะครับความที่ที่ทางพิพิธภัณฑ์และคุณหมอเนี่ยได้แนะนำมาแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆมากมาย อย่างนั้นอย่าลืมนะครับกด subscribe กด like กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณหมอพุทธรักษานะครับคุณหมอธิติกรนะครับแล้วก็เข้าไป ศึกษาข้อมูลรายละเอียดได้ในเว็บไซต์พุทธรักษา ดอท คอม ด้วยนะครับก็จะได้ข้อมูลดีๆต่างๆแล้วก็คอยติดตามพวกเราในคลิปที่ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศิลป์นะครับของพระพุทธรูปพระบูชาพระเครื่องและอื่นๆอีกมากมายวันนี้เราทั้งคู่ก็คงจะต้องลาผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับวันนี้ผมปลดประพัฒน์พระเทียมจารย์และคุณหมอธิติกรพุทธรักษาลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ